สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Xiaomi Mi 10T Pro นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะ เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
นะคะ ตรงจุดชาร์จขี้ฝุ่น
ทัดได้นะคะ
เข้าไปเยอะเลยค่ะ
นะ ขยะ
ขี้ฝุ่น
ต่อไป
เข้าตรงจุดชาร์จ
สีจอนะคะ
ธรรมดาผม แล้วอยู่ๆมันก็ไม่น่าดับไปเลย
เนี่ยนะคะสีจอ
คือที่ทำว่าถ้าไฟมันหมดก็ล็อกเรากด เพื่อให้ไฟขึ้นถึงเราจะลั่นหน้าจอ
สีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
แล้วมันกดไม่ขึ้น ก็งงอยู่เลยส่งกดอยู่
นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ
แต่ก่อนธรรมดาผมจะชาร์จผมจะเป่าตูดตลอดเป่าชวดมันจะเสียบไปได้
ค่ะ
นี่นะคะ สัมผัสได้นะคะ
นั้นที่มันเพเยอออกยังไงก็มันไม่รู้ หน้าจอเพเยอออกจากกล่องไปไหน
ต่อไปชาร์จไฟนะคะ
ไม่ได้ตกกับผมถือดูอยู่เงี้ยแล้วผมก็เอาเพิ่งลอกกระดาษกาวออกแล้วก็มาเนี่ย
อืม
ผมเอากระดาษกาวแปะไว้ผมไม่ได้มาหาช่าง
ชาร์จไฟเข้านะคะ 107
ทหารก็บอกว่า อะไรกาวมันหลุดมั้งผมก็เลยไม่ได้มาหาเพราะเห็นมันใช้ได้ไง
ค่ะ
ผมไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก
สัญญาณซิมขึ้นนะคะ Wi-Fi ใช้ได้ ปุ่มล็อกมันจะกดยากหน่อยนะคะ เพราะว่าปุ่มนอกมันหาย ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่น ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะขอปุ่มอันนี้ขึ้นมาให้
สแกนนิ้ว
กดดู
สแกนนิ้วไม่ได้นะคะเพราะว่าปุ่มตรงนี้มันหายไป
ได้
ต่อไปสแกน หน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เครื่องเปิดติดแล้วค่ะ เครื่องติดแล้ว
ติดแต่มันติดเพราะอะไร
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
หนูกดสาม ปุ่ม
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ที่มันหลุดอยู่เราสามารถจะทำงานได้ เนี่ยลองเรากดก็ยุบยุบยุบ ผมมานอนดูวันนั้นอยู่อ้าวหน้าจอทำไมมันเพเยอออกมางี้วะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
มันเพเยอออกมาเลยเนี่ยแล้วทีนี้ผมก็กาวนั่นเพราะผมลองให้
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้
เมื่อกี้พี่เอา
ทหาร
ต่อไปแฟลชนะคะ
กาวแปะใช่ไหม
ไม่ใช่กาวกระดาษกาว
กระดาษกาว
ทับไปงี้สองข้างเลยแล้วผมบอกทหารว่าเฮ้ยลองเอาฟิล์มออกมาดูสิก็ผมเอาอะไรออกมานิดเนี่ยก็เลยดึงกาวออก
แฟลชใช้ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เลยมานี่เดี๋ยวเคยช่างก็
แล้วก็อันนี้ฝาหลังลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ
แต่วันนั้นทหารบอกว่า กาวเขิมมันติดแล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจ
หน้าจอค่ะใต้หน้าจออันเนี้ยเวลา เปลี่ยนหน้าจอค่ะช่างเขาจะติดกาว
ต่อไปบันทึกเสียง
ติดกาวไว้กับตัว body
อืม
ตัวกาวมันน่าจะเสื่อม
เช็คบันทึกเสียง 1
มันก็
เออใช่
2 3 4 5
เลยทำให้จอ
แต่ผมนอนดูอ้าวมันก็เยอะออกมานี่เลยผมก็เลยเอากาวแปะเลย3-4
6 7 8 9 10 ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค
วัน3-4 วัน
เมื่อกี้หนูกดปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงกดพร้อมกันค้างไว้จนมันขึ้นหน้าโลโก้
เช็คบันทึกเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะต่อไปลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่าง
Oppo แล้วก็ปล่อย แล้วก็รอให้มันเข้าหน้าหลักได้ตอนนี้เข้าหน้าหลักได้แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ลองใช้งานดูเพราะว่าหนูแค่เปิดเครื่องเฉย
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
ไอ้สองเครื่องเนี่ยเขาให้ผมมาก็เนี่ยผม
เซ็นเซอร์ตอนแนบหูดับนะคะ
คือเขาให้อะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องตั้งใหม่อะผมอยากจะรู้มันใช่ไม่ใช่
ลำโพงล่าง
มันมี
ข่าว ดูดวงและอื่นๆกด 2 ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษจาก AIS
อะไรเนี่ย แต่ผมชาร์จ ผม มันเสียมันอะไรเนี่ยผมก็จะดูว่าเผื่อถ้าเกิดใช้ไม่ได้ผมว่าจะลองเปลี่ยนซิมเปลี่ยนอะไร
กด 3 ตรวจสอบ SMS ที่สมัครไว้ทั้งหมด กด 4
แต่คือที่เขาเปลี่ยนเครื่องวันนั้น
ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะอันนี้เช็คเสร็จ
เขาให้เสียเขาก็ให้ผมมาผมก็เลยเก็บไว้ไม่ล็อก
ค่ะ
แล้วนะคะ
แต่มันเสียมันอะไรเนี่ย แต่จะรู้เหมือนเขาล็อกไว้อะไรไว้
ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ
แต่แบตเตอรี่เหลือน้อย น่าจะเหลือน้อย
สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ